นุ้ยเชิญยิ้มเปิดบทสนทนาจาตุรงค์ ปมบริษัทฮาไม่จำกัด จากกรณีที่บริษัทฮาไม่จำกัดได้เปลี่ยนชื่อรายการใหม่เป็นฮาไม่จำกัดทั่วไทย โละนักแสดงใหม่ทั้งหมด และเผยนักแสดงใหม่นำโดยนุ้ยเชิญยิ้ม เจี๊ยบเชิญยิ้ม ชูศรีเชิญยิ้ม จาตุรงค์ โพธาราม และอื่นๆ มาแลกเปลี่ยนความฮากัน ซึ่งชาวเน็ตหลายคนต่างเกิดความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งมีการประกาศจากบริษัทฮาไม่จำกัด ว่าข้อความจากเพื่อนถึงเพื่อน บริษัทฮาไม่จำกัด ตลอดเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาเยอะ เริ่มต้นสร้างรายการและพัฒนามาเรื่อยๆ จนวันนี้โดนปลดจากช่องแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เราก็สู้จนมาถึงช่องวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนแปลงนักแสดง ตอบว่ารายการกำลังไปได้ดี ทีมงานไม่อยากเปลี่ยนใครออกหรอก มีแต่อยากเสริมเข้ามา เราก็รักพวกเขาเหมือนกัน ไม่ต่างจากทุกคน แต่นักแสดงบางคนอยากมีเส้นทางของตัวเองด้วยเหตุผลส่วนตัว เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจกัน แต่เราได้ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนักแสดง เพราะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิด แต่รายการก็จำเป็นต้องไปต่อในเส้นทางของตัวเองเช่นกัน เพราะรายการนี้ไม่ได้มีแค่นักแสดงเบื้องหน้าเท่านั้น แต่ยังมีทีมงานอีกหลายส่วนหลายชีวิต สร้างความฮาให้ทุกท่าน พวกเราจำเป็นต้องเดินต่อเช่นกัน โดยที่ไม่มีใครเคยรู้จักหรือรู้เลยว่าพวกเขาเหล่านั้นรู้สึกเช่นไร ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงจะยากในการยอมรับด้านความรู้สึกของทุกท่าน แต่ด้วยความเคารพทุกท่าน เราแค่ขอโอกาสให้พวกเราบ้างนะ ที่ตอนแรกไม่ออกมาพูดไม่ใช่ไม่รัก แต่แค่ให้เกียรติคนที่เดินจากไปเท่านั้นเอง จากใจทีมงานบริษัทฮาไม่จำกัด แฮชแท็ก นักแสดงที่เห็นเขาก็มารับเชิญ ไม่ได้อยู่ประจำ แต่ต้องมาโดนตำหนิไปด้วย แฮชแท็ก รักวงการตลกเสมอ ตลกไทยคือเพื่อนเรา แฮชแท็ก คุณเคยให้โอกาสดูพวกเราลองเปิดโอกาสดูต่ออีกนิด แล้วค่อยติชมกันได้นะ แฮชแท็ก ปรับแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เราก็มั่นใจจะทำให้คุณฮาไม่จำกัดทั่วไทย แฮชแท็ก ให้โอกาสคนหน้าใหม่ได้เล่นตลกบ้าง วงการตลกอาจจะได้ดาวรุ่งคนใหม่ก็ได้นะ ล่าสุดทางด้านนุ้ยเชิญยิ้ม ได้นำบทสนทนาที่คุยกับจาตุรงค์มกจ๊ก เกี่ยวกับเรื่องข้างต้นมาแจ้งทุกคนว่า พี่ลงไอ้นุ้ยเรื่องมันยังไงวะแก๊งบริษัทฮาชุดเก่าของพวกมึงอะ นุ้ยตอบมาว่าพี่อยากรู้เหรอ แล้วผมควรจะพูดไหม ควรพูดดิพวกมึงเป็นคนของประชาชน คนเขาดูเป็นคนสนับสนุนพวกมึง มีเรื่องก็ต้องบอกให้เขารู้ ได้พี่เดี๋ยววันอังคารที่ 12 ผมแถลงข่าวให้ ผมลูกผู้ชายพอ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาบอกเตรียมรอแถลงกันจำนวนมาก